สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะสาธิตการวาด ปกนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะร่างหุ่น เราก็จะวาดปก ใส่เข้าไปนะคะตรงในส่วนนี้เรา มาดูปกแบบที่หนึ่งนะคะ ปกบัวมนนะคะจะมีลักษณะ เป็นลักษณะคอกลมนะคะ เวลาวาดก็จะปีนขึ้นมาจาก เส้นล่างขึ้นมานิดนึง ตรงนี้อยู่กึ่งกลางนะคะแล้วก็ลากมา จะกระดุมด้านหลังหรือผ่าหน้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือในส่วนของปก เส้นตรงนี้ก็จะโดนลบออกนะคะ สำหรับปกต่อมานะคะก็คือปกบัวแหลม เวลาที่เราวาดเราก็จะ วาดปีนคอเสื้อขึ้นมานิดนึง ทำเป็นคอวีก่อนนะคะพอได้คอวีเราจะใส่ปกเข้าไป ทำปลายทั้งสองด้านต้องการแหลมมากแหลมน้อยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากมา เส้นตรงนี้จะโดนลบออกนะคะ ตรงนี้คือปกบัวแหลม ตัวต่อมาคือปกกล้วยหอมนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากคอวีเช่นกัน ตรงนี้จะวาดเกิน ไหลขึ้นมานิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อย ปกกล้วยหอมในส่วนนี้นะคะจะ ลากมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้เรียกปกกล้วยหอมนะคะ ก็วาดสองด้านให้เท่ากันนะคะ สำหรับปกที่สามก็คือปกเทเลอร์หรือที่เรารู้ จากกันใน ที่เขาเรียกปกสูทนะคะ ปกเสื้อสูท ตัวนี้นะคะก็ จะมาจากคอวีก่อนนะคะ พอมาจากคอวีเสร็จเรียบร้อยส่วนนี้ปีนขึ้นมานะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้ ถึงจะเหมือนการสวมใส่ทั่วไปนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะปัดเส้นออกมาด้านนี้นะคะ ตรงนี้เราอาจจะต่อมานิดนึงนะคะแล้วก็ปกจะออกมาแบบนี้ ตรงนี้คือปกสูตร ส่วนเส้นที่เกินตรงนี้ก็คือลบออกนะคะ เวลาที่จะไประบายสี ตัวต่อมาคือปกตลบ สำหรับปกตลบนะคะ ก็จะวาดลักษณะคอกลมก่อน ตรงนี้จะปีนขึ้นมานะคะ อาจจะเอาชิดคอเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเหมาะกับคนที่คอ ยาวๆหน่อยนะคะ ใครคอสั้นใส่ไม่สวย แล้วก็วาดไป ตัวนี้คือปกตลบนะคะ ตัวต่อมานะคะ ปกฮาวาย สำหรับปกฮาวายนะคะ ก็จะเริ่มต้นจาก คอ V เช่นกันนะคะ แต่จะไม่ไม่ลึกมาก จะปีนขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่คอวายเราจะเห็นในเสื้อ พวกชุดนอนอย่างนี้นะคะ เขาเรียกปกฮาวายนะคะ หรือเสื้อที่ใส่เที่ยวสงกรานต์ ที่มีปกลักษณะแบบนี้นะคะ ปกในส่วนนี้ ยังจะเหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ Design by หน่อยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ